โอเคครับก็ สวัสดีครับอยู่กับผม Plern Zone ครับวันนี้มาแนะนำเกมวันพีชมือถือนะครับเกมนี้มีชื่อว่า Fruit of the New World นะฮะก็เดี๋ยวเป็นไงติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มคลิปรบกวนทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปในช่องด้วยแล้วกันนะครับ ก็ตัวเกมนะฮะเป็น ตัวเกมภาษาไทยด้วยนะครับถือว่าดีมากนะฮะของ X7 Game นะครับก็ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปได้เลยนะครับเล่นทั้ง Android นะฮะแล้วก็ iOS นะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันนะครับก็ ในส่วนของ ใครที่ยังไม่เป็นภาษาไทยเนี่ยกดปุ่มลอยทางซ้ายมือนะก็จะมีคำว่าการแปลตรงนี้นะครับ แล้วก็กดมาตรงคำว่าแพทนะครับ นี่ฮะแล้วมันจะมีภาษาไทยให้เราเลือกนะครับเราก็เลือกภาษาไทยแค่นี้เองนะครับ ผมเลือกมาเรียบร้อยก่อนเข้าเกมเนี่ยติ๊กถูกข้างล่างด้วยนะแล้วก็ตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยจะเป็นเซิร์ฟ187นะผมจะเล่นเซิร์ฟนี้แหละ เรามาดูฟีเจอร์เกมกันครับ โอเคเริ่ม ฉากต่อสู้ก่อนนะครับ เริ่มต้นการท้าทายคือสำหรับใครหลายๆคนนะอาจจะเคยเล่นมาแล้วนะแต่ว่า มันเป็นในส่วนของตัวเกมภาษาจีนอะไรเงี้ยก็ตัวนี้เป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะฮะแล้วแปลมาเนี่ยค่อนข้างดีด้วยนะครับ โอเค กด skill นะฮะ ก็เป็น จัดทีมต่อสู้นะครับ turn-based มาอัพ skill ก่อน โอ้ภาพสวยนะครับคือ ตัวละครเนี่ยจะมีการขยับตลอดเวลานะอันนี้ใส่อุปกรณ์นะครับ อ๋อมีระบบอัตโนมัติด้วยครับ โอเคเลเวล2ไปต่อนะครับ คือถ้าเราไม่กดอัตโนมัตินะครับมันก็จะให้เรากด skill นะ skill ตรงที่เป็นฟีเจอร์รูปภาพมันจะเป็นพวกท่าไม้ตายนะครับ เล่นต่อด่านที่3เนี่ยมันจะสู้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็กด skill จะใช้ท่าไม่ตาย เนี่ยจะใช้ท่าไม่ตายแค่นี้เอง แต่ว่าเคสนี้เราไม่ต้องกดก็ได้แล้วก็ auto ดีกว่า ง่ายดีนะฮะ เรียบร้อย 1-4 เลเวล3นะฮะ ก็กดไปที่ตรงกล่องสมบัตินะครับ มันจะมีการฟาร์ม ของหรือฟาร์ม item แบบอัตโนมัติให้เราด้วยนะครับ กดรับได้เลย นี่ อันนี้มันจะฟาร์มตามช่วง ระยะเวลานะครับ ถ้าเราจะกดอีกก็กดได้นะครับ แต่ว่ามันจะใช้เพชรละ กดไปที่ตรงนี้ครับ อัปเกรดนามิ อัพโอเค ไปต่อครับ นัวเลย อุ้ย นี่ไงโอ้โห เรียบร้อย โดน โอเค แน่นอน โอเค ก็ ตอนนี้ตัวละครเรามีอยู่4ตัวนะครับ จะมีโคบี้เพิ่มมา1ผมสีชมพูนะ เป็นอนิเมะด้วย มาโคบี้มาครับ โคบี้กับลูฟี่นะ โซโลนี้ก็เอาเรื่องนะฮะ โอ้โห หมัดยางยืด แบบรัวๆเลยนะ ตรงเนี้ย โอเค ก็เป็นเหตุการณ์บนเรือนะ อุ้ยเจอบอสเนี่ย เจอบอสของบนเรือ มา นัวครับ เข้าเป็นนัว ยังคูณ4ไม่ได้นะครับ โดน จะตายแล้ว เรียบร้อย ตอนนี้กำลังโดนลุมอยู่ เรียบร้อยครับ ตูม เดี๋ยวลูกน้องมันตัวหนึ่ง เรียบร้อย นัว เรียบร้อยครับ พอเราฆ่าเสร็จก็จะเป็นฉากแอนิเมชันเหมือนในการ์ตูนแหละ โอเค เรียบร้อย บทถัดไป มันก็ไปสู่เกาะถัดไปนะครับ ให้เราเข้าไปผจญภัยต่อ อันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องนะครับ เรียบร้อย บทที่2 นักล่าปล้นสะดมนะฮะ กดออกไปก่อนนะครับ ไปฟีเจอร์ด้านนอกมา อันนี้จะเป็นในส่วนของ ตั้งชื่อนะครับ ตั้งเรียบร้อย กาชาครับ มาแล้วนี่คือฟีเจอร์กาชา กาชาให้ โอ้ ให้เราสุ่มกาชา10ครั้งเลยเหรอ โอ้ มาถึงก็ได้กาชา10ครั้งเลยครับ มา โอ้อุ้ย อันนี้เป็นตัวละคร4ดาวนะครับ นี่มาแล้วตัวทอง โอ้ได้อูโซบเหรอ อูโซบ5ดาวครับ เป็นร่างหน้ากากนะอ้าว คือ ตัว5ดาวมันก็จะเหมือน SR เนาะตัว4ดาวจะเหมือน SR นะครับ SR สีทอง SR สีม่วงนะ โอเคเฮ้ยเราได้มาว่ะ อ่ะเขาจะสอนเรื่องอัปเกรดแน่ๆเลยโอเคอูซบ อัปเกรดเวลนะ โอเคอัพรัวๆเลย อ่ะไปผ่านด่านต่อ โอเคเอาอูซบเข้าไปอีก1ตัว จะวางตัวละครได้4ตัวนะครับตอนนี้ น่าจะเลเวลยังไม่ถึงจริงๆมันวางได้5ตัวนะ อูซบ skill แรงครับ เข้าไปนัว ถ้าใครชอบแบบแนวเกมแบบกึ่ง idle เนาะ สายนัวเงี้ยก็ลองเล่นได้มันจะเป็นการอัปเกรดแล้วก็จัดทีมตัวละครเข้าสู้เนาะ กดได้ skill เดียวคือถ้าไม่ตายนะครับที่เหลือมันจะนัวกัน ถ้าใครชอบแนวนี้ก็จัดได้มันจะกด auto เป็นอัตโนมัติเลยยังได้ครับ ไป นัวครับนัว เรียบร้อย โดน โคตรแรง เรียบร้อยเลเวล15ได้คูณ4นะครับ ปรับความเร็วได้ ตอนนี้เลเวลน้อยอยู่ อ่ะเดี๋ยวสู้ไปกว่าจะเจอบอสแล้วกันนะครับ นัวไป เรียบร้อย เมื่อกี้กาชาได้ SSR 1ตัวแล้วก็ SR 2นะ สุ่มกาชาฟรี10ครั้งด้วย อ่ะโอเคสู้จนกว่าจะเจอบอสอะถ้าเคสเนี้ย อ่ะไปสู้ต่อ นัวไปเรียบร้อย อู้โดนนะ เรียบร้อย ล่วงไปเลยอ่ะ โอ้โอเค เรากดออกมาฟีเจอร์ด้านนอกได้ไหม นี่รับของรางวัลได้นะครับที่ผมบอก อันนี้จะเป็นฟีเจอร์ด้านนอกนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟีเจอร์ด้านนอกกันมีอะไรบ้างเนาะ ก็จะมี ในส่วนของ ด้านบนอันนี้จะเป็นกิจ7วันนะครับเอ้าวันที่2ก็ได้อูซบล่างที่เราสุ่มกาชาได้นี่ แล้วก็วันที่6จะมีตัวละครเพิ่มมาครับ ผมจำชื่อไม่ได้ตัวใหญ่ๆนะ ก็จะมีตัว5ดาวแจกวันที่2แล้วก็วันที่6นะครับ อันนี้จะเป็นแพ็ค อ๋อ ผมรู้แล้วมันจะเป็น ผู้เล่นต้องมีเลเวล 20 ก่อนนะครับถึงจะมา login โอ้มันให้เราสุ่มกาชา1,000 ครั้งนะ แล้วก็เลือกตัวละครที่ต้องการได้เลยครับโคตรดีอะ อ่ะโอเคปลุกระดมไปก่อน ได้ของนะครับรับของก่อน เอ้า โอ้ ตัวละครแจกนะครับอุ้ยแจกไอ้โบอาแฮนค็อกมาครับแจกแฟรงกี้ แล้วก็แจกอูโซปนะครับ เดี๋ยวก่อนนะแจก5ดาว3ตัวเมื่อกี้กาชาคือตัวที่1ถูกไหมครับ อันนี้อีก3ตัวนะครับเป็น4นะครับ แล้วก็ login วันที่6เป็น5โอ้โห แจกตัวละครตอนเนี้ยเอาตอนนี้นะถ้านับวันนี้วันแรกเลยก็คือแจก4ตัวแล้วอะ โอ้โห ประเด็นคือมาถึงก็แจกเลยอะครับเนี่ย ชิ้นส่วนนี่ไงที่ผมบอกว่าเราสังเคราะห์ขึ้นมาได้ แล้วก็สังเคราะห์โบอามาแอนคอกมา1ตัว นี่โอ้โห แฮนค็อกแฟรงกี้ครับ อือหือ โคตรเท่อ่ะได้มาละ อันนี้ใช้แล้วจะได้อะไรขอดูหน่อยจำไม่ได้ละ ยังไม่ได้อ๋อต้องเลเวลถึงก่อนนะครับตามระดับเลยนะ โอ้มันได้ตั๋วรางวัลมาระดับตามเลเวลนะ อ่ะเข้าไปที่ตัวละครครับนี่ครับบัว อัพเลยครับบัว แล้วก็แฟรงกี้ แล้วก็อูซบ อัพให้ของถึง20ก่อนนะฮะตรงนี้ แล้วก็ลูฟี่ แล้วก็โซโล อุซบมา โอเคหมดแล้วมีแค่นี้อุซบใส่อาวุธด้วย แล้วก็บัวอาใส่อาวุธด้วย แล้วก็ อันนี้ไม่มีอาวุธที่ใส่ <laughs> นามิก็ไม่มีนะเอามีได้แค่อัพเวลอย่างเดียว โอเคของหมดแล้วนะครับ ก็ทำได้ดีนะตรงนี้ถือว่าแจ่มเลย ก็ต้องไปผ่านด่านกันต่อนะฮะ อ๋อนี่รางวัลผ่านด่านรวมนะใช่ไหม อ่ะไป อันนี้อ่ะมีตัวละคร5ตัวแล้วนะครับ นี่คือ5ตัวที่ผมกำลังต้องการอยู่พอดี เอาแฟรงกี้เข้ามาดีกว่า อ่ะไป อุ้ยศัตรูเลเวล30กว่าเยอะเกินอ่ะจะได้5ตัวแล้วนะครับ โดน อ่ะก็ตีแรงขึ้นเยอะ โดนเรียบร้อย ต้น เรียบร้อย อู้ตายหมดเลยครับสู้ไม่ได้นะ นี่ครับมีความสามารถพิเศษทำให้สู้อ๋อมันบังคับให้เราแพ้เว้ย โอ้โหแล้วดึงเขาเรียกอะไร ดึง stat ที่ดีที่สุดมาบูครับชนะ 2-5 โอเค กดไปที่ตรงนี้นะครับนี่จะเป็นเอ้ยรับได้ฟรีแล้วเหรอ อ๋อนี่จะเป็นกิจเติมได้โบอานะ ต้องไปเติมก่อนนะครับตรงนี้แต่เมื่อกี้เราได้มาแล้วนี่ได้มาฟรีมาแล้วแล้วก็แผนที่ รางวัลไอดอลครับรับไปเลย อันนี้ก็เป็นกิจเติมเหมือนกัน โอเคตามนี้ ต้องเข้าไปนัวก่อนปะ โอเค สู้ต่อครับตรงนี้ ใส่โบอาเข้าไป ไปสู้ต่อนะตรงนี้ ก็เป็นจัดทีมต่อสู้นะครับ ภาพสวยดีนะใช้ได้แล้วก็ แอนิเมชันอลังการถือว่าใช้ได้ประเด็นคือเป็นภาษาไทยด้วยถือว่าดีมาก ก็ตอบโจทย์เลยนะครับ มาลงไปนัวต่อนะฮะ นี่ เดี๋ยวผมจะผ่านตรงนี้ให้ได้ก่อน แล้วไปดูฟีเจอร์อื่นกัน โอ้โหโคตรแรง ก็ไปแทนที่ระบบกาชานะครับได้โคบี้ซ้ำเหรอ ถ้าจะสุ่มต่อก็ได้นะครับก็ใช้ ผลนี้ 1,800 นะ10 ครั้ง 1,800 อู้สุ่มได้เยอะเลยนะ ก็ค่อนข้างดีนะครับ ก็คร่าวๆนะฮะประมาณนี้ที่เหลือก็ ปลดล็อกในส่วนของ ระบบต่างๆเพิ่มเติม ก็ค้นหาเกมได้นะครับผ่าน แอป X7 Game ลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ Fruit of the River นะฮะเข้ามาไอคอนก็จะเป็นนามิตรงนี้นะครับก็ดาวน์โหลดจากข้างล่างนะครับตรงนี้เนาะ ดาวน์โหลดได้เลยนะครับตรงนี้ประมาณ 1.2 จิกแล้วก็มี gift code ให้ด้วย8 gift code นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับก่อนจากกันครับรบกวนฝากกดไลค์กด